เยอะ
อันนี้อันดอกใหญ่กลีบหนาด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ได้น้ำหนัก แบบเนี้ยนะแต่ถ้าเป็นดอกตูมเนี่ย
ค่ะ
เกสรเขาข้างในเขาจะสั้นกว่า มันถึงก็เนี่ยไหมนะเป็นดอกตูมๆนี่ข้างในเขาจะสั้นกว่าเกสรนะ
ค่ะ
น้ำหนักมันถึงจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเก็บนี้เราต้องเลือกเก็บดอกที่บานหรือที่ตูมคะ
แต่ดอก นั่นแหละ
ที่
อันนี้มันจำเป็นเราก็ต้องเอามา เพราะว่ามันก็พอได้อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็อย่างนี้เขาสุดแล้วเนี่ย
อืมอย่างนี้ถือว่าดอกบานนี่อย่างนี้คือแบบ
ดอกบานนี้เต็มที่แล้วก็รอจะเป็นฝักอย่างเดียว
อืมอย่างนี้คือถึงว่าได้น้ำหนักดีใช่ไหมคะ
น้ำหนักดีสุดเลยเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาสุดแล้วมีอย่างเดียวว่าเกสรจะโรยลงไปแล้วก็จะเป็นฝักแบบนี้
เป็นฝักคือฝักให้ต้น
จะเป็นฝักแบบนี้เนี่ย
พอทำอย่างนี้เราดูสะอาดมากเลยนะ
ใช่
ต้องมาเก็บรายละเอียดออกอะเหรอ
ดูละ
อ่ะช่วงเนี้ยคือเกสรบัวเริ่มเยอะหรือยังคะ
เริ่มมีแล้วแต่ไม่ยังไม่เยอะมาก
อืม
เพราะว่าน้ำมันจะแห้ง
ค่ะถ้าน้ำแห้งนี่มันไม่มีเหรอคะ
ไม่ใช่ ถ้าน้ำแห้งมันจะไม่ค่อยมี
อ๋อ ปีนี้ถ้าเทียบกันกับปีที่แล้วนี้ดูสถานการณ์เรื่องของการรับซื้อเกสรบัวใบบัวอะไรเงี้ยคือมีความต่างจากทุกปีไหมคะ
ปีที่แล้วดีกว่า
อืมปีนี้มันแย่ลงเพราะอะไรคะ
มันแล้งน้ำไม่มีลูก
น้ำ
อ๋อ
เกี่ยวก็น้ำ
น้ำไม่มี
คือน้ำไม่มีแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบว่า
เอามาธุระมาธุระอยู่เฉยดิจะมาเห่าดิ
แย่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลูก น้ำไม่มีคือใบมันจะไม่แตกดอกมันก็จะไม่แตกออกมา
อ๋อ
ถ้ามีน้ำมันจะมีดอกมีแตกออกมาเรื่อยๆอย่างไงลูก
อืมทุกพื้นที่เลยแต่คือหมายถึงว่าที่นี่คือเหมือนเป็นแหล่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เรารับซื้อที่โลละเท่าไหร่คะ
โล250ลูก
อืมแนวโน้มจะมีราคาขึ้นไหมคะแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามันหายากมันก็จะขึ้นต้องขึ้นไปเรื่อย
อืมอืมรวมถึงใบบัวด้วยไหมคะใบบัวตอนนี้ก็โลละ30อืม
ๆใช่จ้ะ
ของเรา
ก่อนทำไปเลยร้อยไร่บัว
ที่เรา20 ไร่
เอาทองเลย อันนี้ก่อน ก่อนนะใจเย็นนะ เออ ไปตาไปคนเดียว
อืม ฟังหน่อยว่าดอกบัวที่เราเก็บมาเนี่ยเราต้องเอาส่วนไหนของดอกบ้างคะ
<coughs> ดอกเอาดอกใหญ่กับไข่ไก่
อือฮึ คือขนาดเนี้ยค่ะขนาดเนี้ยคือเราต้องใช้กี่ดอกถึงจะได้เกสรบัว1 กิโลอะคะ
800ดอก
800 ดอก ได้เกสร
1 โล
ตากแห้งแล้วใช่ไหมคะ
ตักแห้ง1 โล
อืมแล้วขนาดนี้ล่ะคะ
ขนาดนี้ก็900ไม่งั้นก็พัน
900ถึง1,000 ดอก
ดอก
ถึงจะได้1 กิโล
1 กิโล
ตอนนี้ในบึงมีเยอะไหมคะ
ก็พอมีไปก็เกาะ
อ๋อ
พอน้ำแห้งมั่ง
พอหาได้
พอน้ำแห้งหาไม่ได้
น้ำ
คนออกไปหากันเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยหา
เพราะอะไรคะปีนี้หากัน
เอ้ย
น้อย
เพราะไม่มีของเก็บแล้วนี่ยามว่างงานเขาก็ออกเก็บ
เขาก็จะร่วงไปหลุดไปหลุดไปก็จะเริ่มเขียวเขียวแบบเนี้ย
อืม อืม แล้วฝักเล็กนี่เอาไปทำอะไรได้คะทิ้งอย่างเดียว
เขียวแล้วก็
ไม่ได้ขายไม่ได้
ไม่ได้เลย
อืม
พอเขียวแบบนี้มาเขาก็จะเริ่มมีเม็ดแบบเนี้ย แบบเนี้ย มีเม็ดแบบนี้
ค่ะ
พอถุงเล็กขนาดให้ตุนมีกี่ฝักอ่ะ
อืม
ไม่รู้อยู่ในกองนี่นะมีอะไรฝัก
แล้วก็หาใหม่
ถ้ามันไม่มีจริงๆมันก็
ไม่มีก็เก็บแบบนี้
ไม่มีก็ต้องเก็บดอกตูม
แบบนี้
อ๋อ
ถ้ามีอย่างนี้ล้วนๆเราก็อย่างนี้แล้วมันแล้วเนี่ยมันจะยาวสุด
น้ำหนักมันอยู่ตรงไหนคะ
เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เนี่ย พวกนี้พยายามอย่า บางคนไม่เข้าใจเอานี่ทิ้งหมดเลย
อืมไอ้สีขาวๆนี่ใช่ไหม
นั่นแหละของเขาเนี่ย
อืม
เกสรเขาเลยเนี่ยปลายเกสรเนี่ยมันน้ำหนักเยอะ เพราะมันตันเนี่ยพวกนี้ตันเนี่ย
อืม
ได้งานใบบัวตากน่ะ
ตัน
ทางบ้าน ถ่ายไหมล่ะใบบัวตากที่5
ที่ห้าแล้ว
กลับมา3 โมง
เพราะเขาต้อง แบบมีเซล่า
นี่คือส่วนที่เราจะเอามาทำอันนี้ใช่ไหมคะ
ทำพันเลยเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมข้างหน้าเขาจะอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
ขนาดไหนใบมันอะ
เก็บอย่างเงี้ยเขาเอาไปตากไง
ค่ะที่เขาเก็บไปอย่างนี้เขาเก็บใบขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ แบบนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยเวลาวิธีหักเขาก็หักท่านี้หลุดเลยเนี่ยคือบัวเนี่ยมันอยู่คู่บ้านคู่เมืองมากระบึงบรเพชรเลยนะ
เก็บใบ ค่ะ ค่ะ
สมัยพ่อแม่เขาก็ จำความได้กับเขาก็ขุดบัวเก็บบัวอยู่ตลอดมาเลย
ค่ะ
ทำบัวขายสมัยนั้นมันถังนึงไม่กี่บาทอะบัวแห้งบัวเม็ดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มารุ่นหลังๆนี่ก็ จากออกเรียนแล้วลุง ก็ทำต่อเนื่องมาตลอดมาก็ออกบึงเก็บบึงตลอดเพราะ
ค่ะ ลุงทำบัวมีอาชีพทำบัวเป็นอาชีพหลักเนี่ยหลักๆเลยลุง คือเก็บส่วนไหนของบัวบ้างคะ
คือบัวเนี่ย ครั้งแรกเลยเราเก็บฝักก่อน
ค่ะ
เราเอาฝักพอฝักบดปุ๊บ เราจะเก็บใบแล้ว
ค่ะ
พอเก็บใบหมดปุ๊บ ข้างล่างเขาเริ่มลงโป่ง เอาโป่งอีกเที่ยวหนึ่งเพราะบัวนี่เขามันสารพัดประโยชน์เลยนะ
อืม
จาก
คือ
ใบจากฝัก แล้วรากเขาเนี่ย เราจะไปทำอะไรก็ได้บัวรากบัวเชื่อมพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเห็นบอกว่าเกสรบัวด้วยมีราคา
เกสรบัวก็ใช้ตลอดหมดเลยทุกอย่างที่เป็นบัวเนี่ย
อืม
ใช้ได้สารพัดเลย
แสดงว่าทุกส่วนของบัวนี่คือมีราคาหมดเลย
โอ้โหเนี่ย เลี้ยงชีวิตคนในบึงบรเพชรมันพูดง่ายๆต่างได้ คู่บ้านคู่เมืองเลย
อืม
เนี่ยบัวเนี่ย
รายได้นี่คืออย่างใบบัวนี่เก็บไปนี่คือแบบว่าขายโลละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้30 บาทแห้งแล้ว
ค่ะ
ต้องตากแห้งนะ
ต้องใช้ประมาณกี่ใบใบสดถึงจะเป็นใบแห้งได้1 กิโลค่ะ
ถ้าขนาดนี้เนี่ย100ก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน2 โล
100 ใบอะนะคะ
100 ใบ
อืม
ประมาณนั้นนะแต่ถ้าใบ
ค่ะ
ใบเล็กหน่อยหนึ่งก็100ใบยังเล็กลงมาเลยเงี้ย100ใบจะได้ประมาณกิโลนึง
อืม
ถ้าอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ยประมาณ100นึงจะได้ประมาณ2 โล
ค่ะ
2 โล
อืม
ขนาดงอกอ่ะ
ค่ะ
ขนาดงอกไปแล้วจะได้ ประมาณ2 โลต่อบัวแห้งนะตากแห้งแล้ว
ค่ะ
ก็ได้เป็น10 ใบ อย่างเงี้ย5-6 ใบละ
อืม
เดียวเนี่ยเราก็ แล้วแต่เราอ่ะ ได้แล้ว
อืม